สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแสงเดอะอีสานแชนแนลคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินส้มครับพี่น้อง มากินบักค้อครับ กินบักค้อลอยน้ำปลาพี่น้อง ส้มๆเผ็ดๆพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตก อยาก มาเด้อครับ บ่ต้องบอกอิหยังหลายดอกพี่น้อง มาเด้อครับ มากินบักค้อนำกันครับพี่น้อง โอ้ ส้มคักพี่น้อง ส้มพี่น้อง นะครับ อื่นในเข้าไปนำโลดพี่น้อง สิมารอแต่คายในนี่ โอ้ บ่คือดอกครับ ขออนุญาตกินน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง ส้มคักครับ โอ้ย ส้ม โอ้ เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ อยากนำบ่พี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง มื้อนี้ ยามนี้มันก็เป็นยามของบักค้อนะครับ ก็เลยคิดอยากพี่น้อง ก็เลยพ่อค้าเพิ่นเอามาเร่ขายก็เลยซื้อนำเพิ่น บ่ได้ขึ้นเองดอกพี่น้อง ขึ้นต้นไม้บ่เป็นครับ โอ้ สุดยอด อากาศร้อนๆ พี่น้อง มันกินส้ม ส้มๆ เนี่ย โอ้ คัก ส้มๆ เผ็ดๆ นะ พริกก็เผ็ดพี่น้อง ไผที่ท้องไส้บ่ค่อยดีนี่ บ่ควรเฮ็ดเด้อพี่น้อง กินนั่นบักค้อแล้วกินน้ำนำก้นน่ะพี่น้อง มันสิท้องเสียพี่น้อง เพิ่นว่าดอกว่า มาครับ ยกต่อไปพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ส้มบ่มีหม่องอยู่เลยพี่น้อง นะครับ บักค้อต้นใดน้อเนาะ โอ้ ส้มพี่น้อง คักมื้อนี้ คักแน่เลยครับพี่น้อง แซ่บ สะใจแฮง ตกมาปีนี้นี่ นี่แหละครับ เพิ่งได้กินนี่แหละพี่น้อง บักค้อ พี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ ยกต่อไปพี่น้อง บักค้อต้นใดคือส้มแท้น้อเนาะ มื้อหลังสิถามพ่อค้าก่อนครับพี่น้อง ไปเก็บมาแต่ไสคือส้มแท้ ซื่นบอกกอกเลยพี่น้อง คำเตือนเด้อครับ บ่สมควรที่สิกินยามมื้อคืนนะพี่น้อง เดี๋ยวท้องเสียยามมื้อคืน เดี๋ยวมันสิบ่ได้นอนครับพี่น้อง นี่ เยิ้มๆ เลยพี่น้อง คักพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำอีกจักรอบเด้อพี่น้อง ส้มคัก ทั้งส้มทั้งเผ็ดพี่น้อง <laughs> มา ยกสุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่ายกที่เท่าใดแล้ว แต่ยกนี้เป็นยกสุดท้ายพี่น้อง คำละสี่หน่วยพี่น้อง มาครับ ซื่นอีหลีพี่น้อง ซื่นบ่กอกเลยครับ โอ้ย ส้มคักพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้ว ส้มได้ ทั้งส้มทั้งเผ็ดครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตัวกับผมเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ